อ้าวมาเบิ่งงัวหน่อยเกิดใหม่ กำลังหัดกินหญ้า เบิ่งมันสิไปไส นี่ล่ะงัว วันที่ เจ็ดสิฮอดก็ครบสามเดือนครับ มื้อนี้ก็วันที่สิบเก้าครับ เก้าอีก สิบกว่าวันเนาะก็สิครบสามเดือนแล้ว เบิ่งตัวน้อยเกิดใหม่ครับเนี่ย ได้หกวันนี้ครับ ได้หกวันนี้แหละครับเนี่ยน้อย ใส่บือล้นมื้อนี้ครับได้หกวันล้น กำลังมักดอก ตัวผู้ครับนี่น้อยๆ อันนี้แม่ แม่ตัวบักเล็กน้อยนี่แหละ พุ่นต้นแม่ดำ อยู่พุ่น แม่นางนี่ได้สองปี ปีสองเดือนแล้วบ่เสื่องครับแม่นั่นอยู่ไกล นะไปเบิ่งใกล้ๆครับนี่ครับตัวนี้ครบสองปี วันที่หนึ่งมีนาว่าหันครับ อันนี้ก็เมษาวันที่สิบ เก้าเมษาแล้ว ก็สองปีกว่า พ่อได้ทับพ่อได้เสื่องหรอกครับ ลูกตัวแม่ดำ หลานแม่ขาวครับ นี่ ครับบ่มีครับ จอย เขาข้อกินเฟี้ยงออกมากกับเล่มหญ้าเล่มเฟี้ยงต่อเฟี้ยงแห้งๆนี่แหละครับ ตอนนี้ก็มีอยู่ห้าตัว กินยังอีกเนาะ เออ เรียกว่ากินนี่ยัง กินดูไก่ไหม กูว่ากูว่าเบิ่งดอกกินดู กินขาไก่ตายวะ น่ะ เอ้ย เสียทองเสีย เอานี้เอานี้อยู่นี่มึง กินไก่ตายไหม อ่ะกลับมาเบิ่งว่าหน่อยอีกคือเก่า เออมันมั่วแต่ว่าโทรศัพท์เนี่ย หัดยำต่อเฟี้ยง ว่าหน่อยก็เลย